สวัสดีครับ วันนี้พบผมเฟิร์สนะครับในรายการ The Peak Review ครับ วันนี้นะครับเราก็จะเห็นท้องฟ้าที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะวันนี้เราอยู่กันที่ทะเลนะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวครับเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นต่อยอดนะครับจากเจ้าตัว Nikon Z50 ครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้กันก่อนครับ มาพูดถึงสเปคนะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับ สเปคนะครับของ Nikon ZFC นะครับเรามาเริ่มด้วยที่เซนเซอร์กันครับ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับใช้เป็นแบบ DX นะครับ ซึ่งมันก็คือเซนเซอร์ APS-C นั่นเองครับ โดยตัวนี้นะครับจะให้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 20.9 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวนะครับกับ Nikon D 7500 นะครับ แล้วก็เจ้าตัว Nikon Z50 ครับ มาพูดถึงระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ระบบโฟกัสนะครับแบบ Phase Detection นะครับทั้งหมด 209 จุด Speed Shutter นะครับของเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับก็สามารถใช้นะครับได้ตั้งแต่ 30 วินะครับถึง1ต่อ 4,000 ครับ ด้านงานวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้นะครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้สูงสุดที่เจ้าตัว 4K 30 fps ครับ Full HD นะครับเราสามารถถ่ายนะครับได้ที่ Full HD สูงสุด 120 เฟรมต่อวินาทีครับ แถมตัวนี้นะครับก็ยังมีช่องเสียบไมค์นะครับให้เราสามารถใช้งานได้ด้วย แล้วก็สำหรับคนนะครับที่ต้องการเอาเจ้าตัวกล้องตัวนี้ไปไลฟ์นะครับก็จะมีเจ้าตัว Nikon Software นะครับที่ทำให้เราสามารถเสียบเจ้าตัวสาย USB นะครับเข้าเจ้าตัวกล้องตัวนี้ แล้วก็มี Capture Card ในตัวนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับเมื่อคุณต้องการไลฟ์นะครับหรือว่าเอาเป็นเว็บแคมผ่านเจ้าตัวคอมพิวเตอร์ครับ ในส่วนของเจ้าตัว EVF ตัวนี้นะครับก็มีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับในราคาเดียวกันครับมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ 2.36 ล้านจุดนะครับส่วนหน้าจอแสดงผลด้านหลังนะครับเป็นแบบสัมผัสนะครับก็ขนาดนะครับจะอยู่ที่ 3 นิ้วครับแล้วก็น้ำหนักนะครับของเจ้าตัว body เจ้าตัว ZFC ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 390 กรัม ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำหนัก body นะครับที่ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้นะครับไม่มีระบบกันสั่นในตัวนั่นเอง เรามาดูนะครับเจ้าตัว body นะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC กันครับ body นะครับมันก็จะมีความเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีความเป็นมีความอลูแต่ look โดยรวมนะครับก็จะมีความพรีเมียมนะครับ เรามาดูด้านบนกันก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวชดเชยแสงนะครับ ตัวอัดวิดีโอนะครับ ปุ่มเปิดปิดก็จะเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอเล็กๆนะครับ แสดงค่ารูรับแสงนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ปรับนะครับ speed shutter มี hot shoe นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ปรับ ISO นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีตัว auto นะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับโหมดนะครับ ทั้งภาพนิ่งนะครับ แล้วก็วิดีโอก็ถือว่าการใช้งานค่อนข้างจะง่ายครับ ส่วน PASM นะครับก็จะไม่ได้มีเหมือนกล้องตัวอื่นเนาะ ตรงนี้นะครับก็สามารถสวิตช์ตรงนี้นะครับ มี auto PASM นะครับ มีครบเลยก็สามารถปรับได้ตรงนี้เลยครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว Play นะครับ ถังขยะนะครับ มี EVF นะครับขนาดใหญ่นะครับ มีEL นะครับก็คือการล็อกแสง มี Dial ตรงนี้ปุ่มต่างๆ Disc Zoom out Zoom in นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับขนาด 3 นิ้ว ส่วนด้านนี้ครับก็จะมีเจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ สายตัว Type C นะครับ แล้วก็มีตัว HDMI ครับมาให้ใช้งาน ส่วนด้านขวานะครับก็จะไม่ได้มีอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ที่ใส่ SD card ก็อยู่ตรงนี้นะครับ กลับมาดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้นะครับ ZFC ไฟช่วยโฟกัสครับ dial อีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น custom นะครับ เราสามารถแบบปรับเป็นอะไรก็ได้ แต่ตัว default นะครับก็จะเป็นที่ปรับ white balance ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่กดนะครับเพื่อเปลี่ยนเลนส์ครับ มาพูดถึงด้านเซนเซอร์นะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้กันครับ เซนเซอร์ของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปในสเปคนะครับ ใช้เซนเซอร์ 20.9 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวไฟล์นะครับส่วนตัวนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับ ก็มันเป็นเซนเซอร์ APS-C นะครับที่ มีความ Dynamic Range นะครับที่ดีมากให้สีที่ดีมากนะครับ รวมถึง processor นะครับ X Speed ของมันนะครับ ก็มีการประมวลผลนะครับสีต่างๆ ค่อนข้างจะดีมากๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับให้ชมนะครับ หลังจากพูด topic นี้จบเนาะด้าน noise นะครับ เท่าที่ผมลองนะครับ ผมสามารถดันนะครับไปที่ถึง 3,200นะครับ หรือ 6,400นะครับ แบบสบายๆครับ ตัวผมไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วน Dynamic Range นะครับ ก็เป็นเรื่องนะครับที่ทาง Nikon นะครับค่อนข้างจะเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลย โดยส่วนตัวถ้า APS-C ผมจะมีความเผื่อนิดนึงเวลาถ่าย แต่ตัวนี้ผมสามารถใช้งานนะครับ เจ้าตัว Dynamic Range นะครับ ได้เหมือนกล้อง Full Frame ทั่วๆไปเลยครับ มาพูดถึงงานวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับ งานวิดีโอตัวนี้นะครับสามารถถ่ายนะครับได้ในระดับ 4K นะครับ UHD 30p ส่วน Full HD นะครับก็สามารถถ่ายนะครับในรูปแบบ slow motion ได้ แถมตัวนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบไมค์อีกด้วย ถ้าถามนะครับด้วยส่วนตัวของผมแล้วนะครับเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ในระดับเบื้องต้นนะครับมาพูดถึงระบบโฟกัสนะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับระบบโฟกัสของตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด 209 จุดครับ มีระบบ tracking นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว Eye AF นะครับให้เราได้ใช้งาน ซึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับแบบเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวความเร็วโฟกัสนะครับสามารถทำงานได้ค่อนข้างจะดีครับ แต่ถามว่ามันเกาะแน่นนะครับ ติดมากไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เกาะแน่นติดนะครับ เหมือนคู่แข่งครับ แต่ถ้าเราถ่ายแบบ street ถ่ายทะเลอะไรแบบเนี้ยหรือว่าถ่าย landscape ครับ ผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วนะครับ ก็สำหรับด้านโฟกัสนะครับสำหรับผมถ้าถ่ายภาพนิ่งครับต้องบอกว่าสอบผ่านครับ แต่สำหรับงานวิดีโอก็อาจจะต้อง มีเล็กน้อยนะครับที่อาจจะไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นครับสำหรับคนนะครับที่ต้องการเอากล้องตัวนี้นะครับไปถ่ายสปอร์ตครับผมก็อาจจะรู้สึกนะครับว่ามันไม่ได้เหมาะสมกับเจ้าตัวกล้องตัวนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าความเร็วโฟกัสของกล้องตัวนี้อย่างที่บอกไปมันแค่พอใช้นะครับสำหรับภาพนิ่ง แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็ไม่ได้มี frame rate ที่สูงนะครับในการถ่ายภาพสปอร์ตครับก็สำหรับคนที่ต้องการเอาไปถ่ายก็อาจจะไม่ได้แนะนำเท่าไหร่ครับมาพูดถึงเรื่อง Wi-Fi นะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับสามารถโอนถ่าย Wi-Fi นะครับได้ผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Snapbit ครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Snapbit นะครับเราสามารถนะครับในการโอนถ่ายรูปนะครับวิดีโอนะครับรวมถึงสามารถสั่งงานนะครับเจ้าตัวกล้อง Nikon ZFC ตัวนี้ได้ด้วยครับ มาพูดถึงซอฟต์แวร์นะครับเจ้าตัว Nikon Webcam Live Stream ครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถ live stream นะครับได้ผ่านพอร์ตนะครับด้านนี้นะครับที่เป็นเจ้าตัว USB-C นะครับเพียงพอร์ตเดียวเท่านั้นนะครับ โดยตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Capture Card ในตัวนะครับ สามารถส่งออกนะครับทั้งภาพและเสียงนะครับ ไปยังคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ สามารถเอาเจ้าตัวกล้อง Nikon ZFC ตัวนี้นะครับ ไปใช้ในงานเว็บแคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom Google Meet นะครับ หรือว่าจะนำไป live stream นะครับ ผ่าน Facebook YouTube ครับ ก็สามารถทำได้หมดเลย แบตเตอรี่นะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้นะครับ ใช้เจ้าตัว Nikon ENEL 25 นะครับ ซึ่งจะมีความจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 120 มิลลิแอมป์ครับเท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับแบตเตอรี่นะครับหมดค่อนข้างจะเร็วมากๆเลยครับผมดูรูปไปนะครับถ่ายรูปไปนะครับก็อยู่ได้ประมาณ 150 ภาพ ใครที่ต้องใช้งานหนักๆนะครับแนะนำว่าให้มีแบตเตอรี่สำรองเนาะแต่ถ้าใครนะครับไม่สะดวกนะครับหรือว่าถ่ายวิดีโอยาวๆใช้ทำลองทำแลบนะครับเรานะครับก็สามารถเสียบเจ้าตัว power bank นะครับที่เป็น PD นะครับหรือว่า power delivery นะครับเพื่อส่งนะครับเจ้ากำลังไฟนะครับให้เจ้าตัว Nikon ZFC แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยครับสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC นะครับก็คือการควบคุมนะครับเหมือนพวกกล้องฟิล์มเลย ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีการแยกนะครับค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะครับทั้ง ISO นะครับทั้ง Speed Shutter นะครับรวมถึงรวบแสงนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีหน้าจอเล็กๆนะครับในการบอกค่า AF ครับซึ่งถ้าใครต้องการกล้องนะครับที่มันปรับด้านนอกทั้งหมดครับตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะทำให้คุณนะครับชอบเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ได้ไม่ยากครับมาพูดถึงด้านราคานะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับเจ้าตัว body ของ nikon zfc ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 34,990 บาทครับส่วนถ้าใครนะครับต้องการพร้อมเลนส์ kit นะครับราคาก็อยู่ที่ 39,990 บาทนะครับแล้วก็เจ้าตัวพร้อมเลนส์นะครับเจ้าตัว 28 มิลนะครับ f 2.8 SE ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นเวอร์ชันนะครับที่ไม่ได้มีขายด้านนอกแล้วก็ราคานะครับทั้งเซ็ตครับอยู่ที่ 42,990 บาทครับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัวกล้อง nikon zfc ตัวนี้นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อนะครับได้ที่ร้าน zoomcamera ครับเรื่องที่ชอบมากๆนะครับของเจ้าตัว nikon zfc ตัวนี้นะครับก็คงไม่พ้นนะครับด้านดีไซน์นะครับที่ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้นะครับมีความหล่อที่หล่อมากๆเลยครับรวมถึงตัวไฟล์นะครับที่มีคุณภาพที่ค่อนข้างจะดีครับเหนือกว่ากล้อง APS-C นะครับโดยทั่วไปนะครับในมาตรฐานในยุค 2021 นี้ แม้ว่าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับจะมีมาตั้งแต่เจ้าตัว Nikon D75 ก็ตามก็ผมมองว่าเซนเซอร์ตัวนี้ประสิทธิภาพก็ยังดีมากๆเลย ส่วนถ้าถามนะครับว่าไม่ชอบเจ้าตัว nikon zfc ยังไงนะครับ คือเวลาผมถ่ายนะครับเจ้าตัววิดีโอนะครับเมื่อเราพลิกเซลฟี่แบบนี้นะครับถ่ายวิดีโอตัวเอง เวลาเราถ่ายครับเราไม่สามารถควบคุมนะครับเจ้าตัวปุ่มด้านหลังได้เลย ก็อันนี้เป็นสิ่งนะครับที่ผมไม่ได้ชอบ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับตัวเนี้ยต้องบอกนะครับว่าแบตเตอรี่หมดค่อนข้างจะไวมากๆนะครับทำให้ มันต้องการการใช้งานนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย แล้วก็ราคานะครับที่อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับเจ้าตัว Nikon Z50 ครับเพราะ Nikon Z50 นะครับตัว body ก็มีราคานะครับที่ถูกกว่าประมาณ 6,000 บาทเลยทีเดียวครับก็ผมมองว่าเจ้าตัว 6,000 บาทอ่ะก็เป็น Grab ที่ผมรู้สึกว่ามันมากเกินไปนะครับเมื่อเทียบกับค่าดีไซน์ที่ได้มาเพิ่มเติมครับ โดยสรุปนะครับถ้าใครนะครับกำลังหากล้องนะครับที่มีความหล่อมากๆนะครับในงบประมาณไม่เกิน 40,000 เป็น APS-C นะครับแล้วก็สามารถพกนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายครับผมมองว่ากล้อง nikon zfc ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในการใช้งานโดยรวมนะครับสิ่งที่ต้องกังวลนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องเลนส์ครับเพราะว่าทาง Nikon นะครับก็ไม่ได้มีเลนส์นะครับที่มากมายนะครับอาจจะต้องต่ออะแดปเตอร์นะครับเจ้าตัว Nikon FTZ นะครับแล้วก็ไปใช้นะครับเจ้าตัว Nikon F mount แทนครับก็ แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้สะดวกเท่าไหร่เนาะผมมองว่าถ้านิคอนนะครับออกเลนส์ที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็น่าสนใจมากกว่านี้นะครับตัวนี้น่าจะทำให้เป็นกล้องที่น่าสนใจมากกว่านี้เยอะมากๆเลยครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวนะครับของเจ้าตัว Nikon ZFC ตัวนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยใครที่สนใจกล้องตัวนี้นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับทาง zoomcamera ได้นะครับเพราะว่า zoomcamera นะครับก็ได้ส่งเจ้าตัว ZFC ตัวนี้นะครับมาให้เราได้ทดลองกันครับและก็ที่ขาดไม่ได้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับทาง Nikon นะครับที่ส่งเจ้าตัวกล้องนะครับตัวนี้มาให้เราลองครับตัววันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ